รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการลัดเลาะเกาะสุ่มอีกแล้วครับ วันนี้ผมพามาชมของดีเมืองอยุธยาครับ นี้ให้บังแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบังฤทธิ์ซุ้มฮีโร่พล่าซ่าครับ
ครับผม
ครับ
ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินตามสนามอาจจะเคยได้รับชมกัน
ครับ
แต่ว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยกับกับการพัฒนาไก่ชนของซุ้มฮีโร่พล่าซ่า
ครับ
ครับผมก็อันดับแรกเลย มีคนทักเข้ามาหลายคนเลยครับบางว่าอยากทราบเกี่ยวกับประวัติ
ครับ
ของซุ้มทางซุ้มอะครับบาง
ครับ ก็ ผมก็ ตัวผมเองเล่น ชอบ ชอบไก่มาตั้งแต่เด็กครับ
อืมตั้งแต่เล็กเลยที่บ้านเลี้ยงด้วยไหมครับ
ก็ที่บ้านก็เลี้ยงอยู่ครับ
อืม บางก็เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ
ตามคุณพ่อไป
ครับ
ยุคนั้นนี่จะเป็นไก่เชิงหรือเปล่าบางหรือว่าพม่าเข้ามาแล้วครับ
ไก่เชิงพม่า พม่า ตอนผมเล่นเข้า พม่าเข้ามาแล้วครับ ผม
อืม
ชอบพม่า
อ๋อชอบพม่าเลยก็คือตั้งแต่เริ่มยันทุกวันนี้ก็คือเป็นพม่า
ตอนนั้น ครับ ครับ
อ๋อตอนนั้นนี่บางจับไก่ครั้งแรกเนี่ยช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่
อ๋อ
ครับ
ก็ไปกับเพื่อนฝูงกันอย่างนี้อุ้มไปคัดกันไปดูกัน
ครับ ไปนี่แหละ คนเดียวไป
<laughs> คนเดียวก็ไป
ผม
อ๋อตอน
เป็นอย่างนี้
ณณณตอนนั้นคิดอะไรอยู่บางคือแบบอยู่ๆอุ้มไก่ไปคนเดียว
ผมชอบ
ความชอบเรา
ผมผมชอบ ผมชอบมาตั้งแต่เด็กไก่
เวลาอยากเราอุ้มไปสนามซ้อมหรือชมรมอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกเราต้องเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนเราต้องเจอผู้ใหญ่
ใช่ครับ กินเขามั่ง โดนเขากินมั่ง
อ่ามีไหมแบบโดนแบบโดนหลอกตีอะไรอย่างงี้
ก็มีครับตอนเด็กก็มีแต่ไก่ผมเก่ง
อ่า อ่า <laughs> โชคดีไก่เก่งด้วย
ใช่ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งสมัยก่อนเก่งจัด
ครับ อืมตัวนั้นนี่ชื่ออะไรครับ
ไอ้สาขาว
สาขาว
โอ้โหนานมากพี่
ตัวนั้น ตัวโปรดเลยตัวแรกเลยของเราเนาะ
ตัวโปรดเลยครับ ตัวโปรดเลย ยี่สิบปีแล้วแหละ
อืม
เก่งมาก
แล้วหลังหลังหลังจากนั้นบางก็เริ่มเลี้ยงมาเรื่อยๆ
ใช่ครับชอบ
เริ่ม ได้ได้ทำซุ้มแล้วยังครับช่วงนั้น
ยังไม่ได้ทำครับ เพิ่งจะมาทำเนี่ย ทำ ทำซุ้มได้ประมาณสี่ปีแล้วครับ
อืมก็คือ จากตอนนั้นก็คือพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆ บางทำน้ำเองด้วยเปล่า
เคยทำน้ำเองครับแต่ตอนนี้ไม่ทำน้องน้องทำหมดตอนนี้น้องเก่ง
อ๋อก็คือคือมีให้ทีมงานให้น้องๆเข้ามาทำ
ครับ ครับ
เราบริหารภายในในซุ้มในทีมอย่างเดียว
ครับ ผมคัดไก่ให้น้อง
คัดไก่ออกคัดมาแล้วให้ทีมงานเราเลี้ยง
ครับ ใช่ครับ
ที่นี่เท่ากับว่าก็จะเป็นพม่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พม่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตรงนี้นี่มันเป็นสายเป็นเหล่าไหนบ้างครับ
เป็นสายเป็นเราไหนครับตอนนี้ผม
เป็นลูกเหล่าเราไหมหรือหรือว่าอ่านำเข้าครับ
มัน มีลูกเหล่าลูกเหล่าเก่าคือว่าตอนตอนยุคโควิดอ่ะเขาเขาไม่ไม่ได้เล่นไก่กันนะผมก็พัฒนามาเรื่อยมีลูกเหล่าผมด้วย
ครับ อืม อืม
ครับแต่ตอนนี้ผม พัฒนาของอังเปาฟาร์ม โกเซมร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ทางโกเซมเลยของท่านสสโกเซมเลยอ๋อ
ใช่ครับ ท่านสสครับ ครับ
ก็เป็นเลือดข้นเลยแหละ
ครับ
ก็คือโกเซมฟาร์มเลือด
ตอนนี้ผมกำลังพัฒนาอยู่
เลือดข้นเลยนะตอนนี้
ใช่ครับ
ล่าสุดมีโอกาสได้ไปเจอกันที่สนามบ่อใหญ่
ครับ
อ่า ตัวนั้นนี่ที่ชน อ่า
สามแสนสาม
อ่า ใช่ครับ ตัวนั้นนี่คือลูกเหล่าเรา
ตอนนั้นคือลูกเหล่าผมครับ
อืม
คือว่าพ่อพันธุ์มันเป็น บาทหัวตาครับ
ครับ
ลูก ผมอะ ให้ตัวเมีย น้องไปและน้องอะไปเอาพ่อของเขาอะ
อ่าฮะ ครับ
เข้ากับตัวเมียของทางซุ้มเราเนี่ย
อ่าฮะ
แต่พอออกมาเป็นนี่เดอะบอย
อ๋อ
ครับ
ก็เลย ก็เลยออกมาเป็นลูกเหล่าเรา ซึ่งเราก็ตามไปเล่น
ใช่ครับ
ตามไป ตามไปเชียร์กัน
ใช่ครับ
อ๋อ วันนั้นชนะยกไหนครับ
ยกสามครับ
ยกสามเลย เป็นต่อเลยครับ เป็นต่อตั้งแต่ยกแรกเลย
เป็นต่อครับ
รวบเลย ไม้เดียวหมดโต๊ะ
ครับผม
รวบเลย การคัดไก่ อยากให้บังบอกน้องๆหน่อยว่าแบบเราคัดไก่ออกไปชนเนี่ย
ครับ
ไปตีเงินแสนเงินล้านเนี่ย เรามีวิธีการคัดแบบไหนยังไง
ผมมีวิธีการคัดคือผมชอบ แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อันดับแรกเลยคือแม่นก่อน
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์แข้งหนักลึก
แข้งลึกก่อน ลีลาไว้ที่หลัง
เร็วคม
อืม คือยกมาเนี่ยต้อง ต้องมีอาการ
ต้องมีอาการครับ
ยกมาต้องมีอาการ
ใช่สำหรับผมนะ
ครับ อืม แล้วอย่าง เราคัดออกมาจากฝูงเนี่ยบาง อันดับแรกเลยที่บาง บางจะทำกับไก่ตัวเนี้ย บางเริ่มจากอะไรก่อน เตะก่อนเลยไหม หรือว่าออกกำลังกายก่อน
ผมก็จะจับให้น้องน้องก็จะเลี้ยงก่อนประมาณสัก อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ปั้มจริงนะพี่
ครับ
คือว่าเตะเตะนวม
อ่า
เช็คเตะก่อนครั้งแรกแล้วค่อยปั้มจริงทีหลัง
อ๋อเช็ค เช็คดูว่าแม่นไหม อันดับแรกเราต้องเห็นของก่อน
อ่าครับเช็ค ครับ
แล้วเราค่อยเริ่มเลี้ยง
ครับ
เริ่มเข้าคอร์สไปตาม ตามคอร์สของเรา
ครับ
อืม มีหลายคน ฝากมาถามบางว่าแบบ บางประสบความสำเร็จเนี่ย บาง บังเริ่มมาจากเล็กๆจนมาใหญ่ขนาดเนี้ยความรู้สึกบังเป็นยังไงนะตอนนี้
ก็ผมก็ดีใจภูมิใจครับ
ภูมิใจ
ผม อยู่กันมาไม่คนอยู่กับน้องๆมาเนี่ยน้องๆมาอยู่มาสี่ปี
อืมครับ
คือว่าอยู่ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยคือว่าสร้างมาด้วยกัน
อ่าฮะ
ทำมาด้วยกัน
ค่อยๆทำสร้างสร้างมาด้วยกัน
ใช่ครับ ได้ไก่มาก็ทำได้ไก่มาก็ทำ
ใช้ อืม ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ยังบัง
ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วนะตอนนี้
อ่า ก็
คือว่า
มีมีชื่อในระดับต้นๆอยู่นะ
ก็มีชื่ออยู่ครับตอนนี้ผมกำลังพัฒนาอยู่
ครับ
ก็
ก็เดี๋ยวจะมีลูกเหล่า
เดี๋ยวจะมีลูกเหล่าฮีโร่พาซ่า
อ่ามีลูกเหล่าเราออกไปเฉิดฉายในสนามแหละ
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวต้องติดตามกันดูว่าจะเป็นสายไหน
สายไหนอะไรไงครับ
อะไรอ่ายังไงอ่าเพราะว่า
มันมี ไลน์กลุ่มผมมี
อ่าว่าเราเรามีการพัฒนาเพื่อใช้จริงชนจริง
ครับ ครับ
อ่าฮะ แล้วอย่างเคล็ดลับการเลี้ยงบาง
เคล็ดลับการเลี้ยงคือว่า
ขอเทคนิคให้กับน้องๆหรือเด็กรุ่นใหม่ที่เขาสนใจ ที่เพิ่งเริ่มเลี้ยง
อย่าให้ให้น้องผมพูดได้ไหม
อ่าได้ครับ ก็ ผมขอถามเคล็ดลับหน่อยเคล็ดลับอ่าวิธีเลี้ยง
วิธีเลี้ยงเลยนะครับเริ่ม
อ่าวิธีเลี้ยงคัดไก่ขึ้นมาเนี่ยตัวหนึ่ง
เริ่ม เริ่มจากการ
ให้ปั้นให้มันไปประสบความสำเร็จเนี่ย
เราเราเน้นการเน้นอย่างแรกเลยนะครับ เน้นคัดไก่แม่นก่อนเลยครับ แล้วเอาใจเป็นกลางครับพี่
อืม ครับ
เราหมายความว่าเอาใจเป็นกลางเนี่ย
อ่า
เราซื้อไก่มาเนี่ยในราคาหมื่นหนึ่งหรือหมื่นห้า
ครับ
ถ้ามันไม่แม่น เราก็ต้องบอกว่ามันไม่แม่น
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราต้องต้อง
เราเราจะมาอวยไม่ได้เพราะว่าราคามันสูงอะไรอย่าง
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
นี้เนาะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเราคัดอย่างแรกเลยแม่น แม่นแล้วเรามาดูว่าซุ้มอื่นที่เขาเลี้ยงกันแล้วได้ดี ซุ้มอื่นที่เขาเลี้ยงกันแล้วประสบความสำเร็จเขาเลี้ยงกันยังไงพี่
อ๋อ
เราก็ค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นอย่างเริ่มแรกเลย
เราก็ ศึกษาหนทางจากทางอื่นด้วยแล้วเราเอามาประยุกต์มาปรับใช้
ครับศึกษาไปด้วย ใช่เอามาประยุกต์เอาลองมาใช้ว่าใช้ได้ผลไหมถ้าได้ผลเราก็ใช้แบบเขา
อืม อ่าฮะ
ถ้าไม่ได้ผลเราก็ลองปรับเปลี่ยนแนวคิดในความคิดเราว่าเราเคยทำแบบไหน
อ๋อ ก็ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวไก่ด้วยเนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไก่บางตัวนิสัยไม่เหมือนกันถูก
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับใช่
ไหมบางใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นิสัยบางตัวเนี่ยโดดหลุมดีจัดเลยบางตัวขี้เกียจไม่โดดเลย
ใช่ ใช่ครับมันมีหลายประเภทนะครับไก่
อืม เพราะว่าเราอันดับแรกต้องเข้าใจไก่ด้วย
ใช่เข้าใจไก่มีความรัก
ว่า อ่าต้องรักจริง
ผูกพันใช่ต้องรักครับ
เพราะว่าถ้าใช้คำว่าแค่ชอบเนี่ยแป๊บเดียวก็เบื่อ
ใช่
ถูกป่ะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าใช้คำว่าความรักเนี่ยมันทำยังไงมันก็มีความสุข
ครับ
อืม แล้ววิธีการเลี้ยงของฮีโร่พาซ่า
วิธีการเลี้ยงก็
ขอเทคนิคย่อยๆหน่อยให้
เทคนิคย่อยๆก็วิ่งสุ่มอะครับวิ่งสุ่มวันละประมาณสักสิบนาที
มือใหม่ วิ่งสุ่ม วิ่งสุ่มสิบนาทีเช้าอย่างเช้าเปิดมุ้งมา
ครับ เช้าเปิดมุ้งมาเราก็เอาไก่ ไปปล่อยวิ่งสุ่มสักประมาณสิบสิบห้านาทีวอร์มร่างกาย
อืม ประมาณสิบห้านาทีอ่าวิ่งสุ่มสิบห้านาที
ครับพอลา หลังจากวิ่งสุ่มสิบห้านาทีก็มาบินหลุม
อ่าฮะ
บินหลุมสักประมาณหกสิบ
หกสิบเราก็มาโดดท่อหกสิบ
เจ็ดสิบ ครับ
อืม
บินหลุมบินหลุมกระโดดท่อเนี่ยมันก็อันเดียวกันแหละครับใช่
อ่าใช่ครับใช่ใช่
แล้วถ้าไก่ตัวไหนมันชอบแบบในการล่อไล่เราก็ล่อมันหน่อยครับ
อืมก็ขึ้นอยู่กับนิสัยไก่อันนั้นอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับบางตัวมันไม่บินหลุมเราก็จับมันโยนโยนโยนสัก
อ่าเราก็ต้องมี วิธีหรือเทคนิคต่างๆที่
ห้าสิบร้อยหนึ่งใช่
ทำให้มันออกกำลังกายไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง
ครับ
อืม
ให้มันได้กำลังกล้ามเนื้อทุกวันทุกวันสม่ำเสมอแล้วไก่มันจะมีกำลังครับ
อ่า อืม มันก็ บ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างสำหรับ อ่าไก่ไก่ตัวหนึ่งจะออกไปชนได้จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่ว่าไก่มันเก่ง ในตัวมัน
ต้องมีวาสนาที่ดีด้วย
ใช่ครับ
วาสนาดี
ใช่
คนเลี้ยงดี
คนเลี้ยงต้องใส่ใจ
ใช่ครับ
นะถ้าคนเลี้ยงไม่ใส่ใจ ไก่ก็สุขภาพไม่ดี
ใช่
ใช่ครับ
ออกไป ออกกำลังก็ใช้ได้ยกสองยกก็หมด
ครับ
แต่ถ้าทีมงานเราดีเลี้ยงดีอย่างเงี้ยเปรียบดีด้วยยาดีด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ มันก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่เรามีโอกาสจะคว้าชัย ก็นี่ก็คือเทคนิคการเลี้ยง ของซุ้มฮีโร่พล่าซ่านะครับอ่าเดี๋ยวนี้เรามาคุยกับบังกันต่อ บัง แล้วภายในโรงเรือนเนี่ยภายในซุ้มเนี่ยคือบังจัดการบริหารทั้งหมด
ใช่ครับ
คนเดียวเลย ก็คือเป็นผู้บริหาร
ครับ
ทั้งหมดเลย
มีน้องผมด้วยคนหนึ่ง
อ๋อ ก็คือ เราปล่อยมือได้เลยปล่อยแฮนด์ได้เลย
ใช่ครับ ปล่อยปล่อยได้เลย ปล่อยน้องเลยมองน้องเก่งทุกคน ครับ
บางคัดคนยังไงถามหน่อย วิธีการคัดคนเข้าซุ้ม
คัด คนยังไง คัดคนเข้าซุ้มใช่ไหมพี่ตัวผมเองนะ
อ่าคัดคนเข้าซุ้มเรา
คือว่า ผมว่าใช้หัวใจแลกใจอ่ะ
อ๋อ
คือพี่ถามน้องผมได้ อืม
อันดับแรกเลยคือเชื่อใจ
ใช่
ไว้ใจ
ใช่
อืม พอ เรามองแหละแต่เราผมเชื่อแหละว่าบางมองอยู่ห่างๆแหละว่า
ครับ
น้องคนนี้เป็นยังไงน้องคนนี้เป็นยังไง
ครับ
เพราะว่า คนเรามันนิสัยไม่เหมือนกันถูกไหมบางวิธีการเลี้ยงการตื่นการกินการนอนอะไรทุกอย่าง
ใช่ครับ
อยู่ว่าจะวันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ แต่เช้ามาจะให้โทรหากันตลอดแหละ ใครมาช้าอะไรเงี้ยคือผมจะเป็นคน
ก็ก็ต้องมีบ้างบางคนอาจมีธุระนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ก็แทนกันได้
ใช่ ครับ
ก็แทนกันได้ แล้ว บางมี ฝากผสมหรือมีพ่อไก่ อ่าได้ข่าวมาว่าบางเปิดรับผสมด้วย
มี ใช่ครับ
อ่า ตรงนี้นี่อ่าบางมีพ่อไก่ กับประวัติ ย่อๆให้น้องๆเผื่อว่ามีคนสนใจอยากนำมาฝากผสม
อืม พ่อไก่
ตรงนี้นี่มีพ่อไก่อ่ากี่ตัวครับบาง
พ่อไก่มีประมาณสี่สี่ตัวครับพ่อไก่
สี่ตัวเลยพ่อไก่นี่คือผ่านสนามหมดเลย
ครับ ผ่านสนามครับยิงเงินล้านหมด
ชิงเงินล้านหมดเลย
ยิงล้านเงินแสนหมดครับ
ก็จะเป็นพม่า
พม่าครับ
เป็นพม่าเหล่าโกเซม
เราก็ซิมครับ
นะฮะตรงนี้นี่อ่าบางเปิดฝากผสม ในราคายังไงครับบัง หรือว่า อ่า เดี๋ยวให้ติดต่อมาหลังไมค์ อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ดีกว่า อ่าแล้ว
ใน
แล้วติดต่อมาหลังไมค์ให้โทรมาคุยเกี่ยวกับรายละเอียดการฝากผสมการอะไรเงี้ย
ครับ
ขอประวัติทั้งสี่ตัวหน่อยได้ไหมบัง
ครับ อ่าปากกาดาว
อ่าเดี๋ยวให้น้อง
ประวัตินะครับพี่
ประวัตินะฮะ
ครับประวัติพ่อไก่ตัวแรกคือประกายดาว
เอาตัวแรกก่อน เจ้าประกายดาวครับผม
ครับประกายดาวเรานำเข้ามาในค่าตัวแสนห้านะครับ
อืม
อ๋อ ตัวนี้นำเข้า
ใช่ใช่ใช่
นำเข้ามาด้วยค่าตัวแสนห้า
แสนห้า ครับผม
แล้วหลังจากนำเข้ามานั้นได้บังได้ไปติดชนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
อ่าฮะ อืม
ที่สนามดีๆนันทชัย
สามยกนะพี่ ที่สนามดีๆอนันตชัย
อ๋อคือนำเข้ามาแสนติดติดชนเลย
ติดตีร้านเลยครับ
ติดชนล้านเลยนะครับติดชนล้านหลังติดชนล้านชนะสองอันก็หน่อย
โอ้ อืม
แล้วหลังติดชนล้านชนะมาปุ๊บเราก็ได้ทำลูกครับ
อ๋อ ก็คือนะเจ้าประกายดาวครับผม
ประกายดาว
แล้วตัวที่สองครับ
ตัวที่สองคือบิลลี่ครับ
บิลลี่
บิลลี่
ชื่อนี้ทำไมคุ้นจัง
บิลลี่
ชื่อนี้คุ้นมาก
บิลลี่ฟูออโต้
เอฟซี เยอะครับบิลลี่เป็นไก่ชาวบ้านเนี่ยแหละครับชาวบ้านลากหญ้าเลยครับแล้วเขาได้เอาไปซ้อมแล้วได้มีคนมาบอกบังว่าไก่ตัวนี้เก่ง
ครับผม อืม
อืม
อ๋อ ทีมงานมาบอก
ครับแต่เรายังไม่เห็นนะพี่มีคนในทีมงานมา
ครับผม
ผมไม่
มีแต่คน
บอกว่า
เห็นเลยผมผมไป
เขาบอก
ครับ
ซื้อเลย
มีคนมาบอกว่าไก่ตัวนี้เก่งแล้วเป็นไก่ลากหญ้าเลยนะพี่ไก่ชาวบ้านเลยแล้วบัง
อืม อ่า บ้านๆเราเลย
บังไปดูบังไปดูแล้วเขาเรียกมาหมื่นห้า
ครับ อืม
แล้วตอนที่เขาเรียกมาหมื่นห้านะไก่แปดเดือนนะพี่ไก่บ้านๆเลยครับไก่แปดเดือน
อ๋อไก่หนุ่มเลย เต็มหนุ่ม
ใช่
ใช่
ยังไม่เต็มหนุ่มดีเลย
แต่เราแต่หลังจากเราไปซื้อมาหมื่นห้าเนี่ยเราก็ถามสายพันธุ์เขา
ครับ อืม
สายพันธุ์ก็มีพ่อมีเหล่ามีกอนะครับ
อ๋อ ก็มีเหล่ามีกอ เรานำเข้ามา
ใช่ครับแต่เพาะเนี่ยเพาะในชาวบ้านธรรมดา
หมื่นห้า แล้วเราขึ้นชนแพงเลยไหม
เราซื้อมาบางซื้อมาก็ได้ปลูกบ้านก่อนครับปลูกบ้านปลูกบ้านไปตีชมรมชนะมาหนึ่งไฟ
ครับ
หลังจากชมรมเสร็จเข้าสนามมาตรฐานสามไฟ
แล้วไฟท์สุดท้ายล่าสุด
ไฟสุดท้ายล่าสุดชนะ
ชนะร้าน
หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม สนามเรืองชัยครับ
อ๋อ สนามเรืองชัย
ครับชนะล้านหนึ่งครับ
ชื่อนี้คุ้นหูผมมากเลยนะ
คุณครับบิลลี่เอฟ
บิลลี่บิลลี่
<chuckles>
ซีเยอะ
อ่า คุ้นหูผมมากเลย แล้วตัวที่สามล่ะครับ
ตัวที่สามคือตัวนี้บังนำพ่อไก่ของท่านสส
ครับ
นำเข้ามาครับแต่เป็นไก่ของพี่โจอังเปาฟาร์ม
อ๋อ อ่าครับ
ได้ซื้อท่านสสมาแล้วเราได้ไปแบ่งจากพี่โจอังเปาฟาร์มมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อไปแบ่งลูกเหล่ามา
ครับ
ใช่ครับ
ชื่อเจ้าศักดาทุบตึกครับ
อ๋อ ชื่อนี้ก็คุ้นอีกแล้ว
ครับศักดาทุบตึกติด
ชื่อนี้นี่คุ้นอีกแล้ว
เอฟซีมี เอฟ ซี เยอะครับศักดาทุบตึก
อ่าชื่อนี้คุ้นมาก
ตอนที่ท่านสสให้อาจารย์แน็กเลี้ยงชนอยู่นั้นท่านสสมีคนซื้อท่านสสท่านสสเปิดไว้หนึ่งล้านบาท
อืม
แต่ไปบางไปขอแบ่งจากพี่โจพี่โจแบ่งมาให้ห้าแสนบาทครับ
อืม อืม
พ่อพันธุ์หนึ่งตัวแม่พันธุ์อีกสิบแม่
อื
ครับ
ม
ชุดผสมล่าสุดที่นำเข้ามา
ครับผม
ครับ
โอ้ เจ้าบิลลี่ ตัวนี้นี่
เจ้าศักดา
ติดหูเอ่อ ศักดาครับ ศักดา ติดหูแน่นอน แล้วตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายคือเจ้าประกายดาวเจ้าบาถูบัตตาครับ
บาดหูบาดตา
ครับเจ้าบาถูบัตตา
เพราะอะไรถึงชื่อนี้
มีพี่อยู่คนหนึ่งครับ
มัน มันเขี่ยแต่ตรงนี้หรือเปล่าหรือ
ใช่
น้องน้องบังเขาตั้งไว้ครับ
ว่าไงอ๋อ
น้องชายผมตั้งไว้
นี้เป็นไก่น้องบัง
มันตีหูที่ตาอย่างเดียวครับ
อืม
บาถูบัตตามีผลงานชนสนามมาตรฐานทั้งหมดสามไฟ
ครับ
เสมอไฟหนึ่ง ชนะไฟหนึ่งไฟสุดท้ายแพ้ล้านสามแสน
อืมแต่ว่าเราจับ
ครับ แพ้โดยแบบไม่น่าแพ้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
วงในวงในรู้
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
ไม่ได้ครับ
กันอยู่ครับครับครับ
อ่าอุบัติเหตุก็น่าจะเข้าใจกันครับอุบัติเหตุ
ครับ
ก็เลยนำมานำพ่อ ก็ซึ่งสี่ตัวนี้หลักๆเลยก็ผ่าน หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม มาทั้งนั้นเลย
ครับหนึ่งเอ็มมา
ซึ่งผ่านสนามมาตรฐานมาทั้งนั้นเลย โหก็
แล้ว
ไม่ธรรมดาเลยแต่แต่ละตัวนะครับ แล้วตอนนี้อนาคตนี่มีลูกเหล่าเราออกไปชนไหมบ้าง
มีมีครับ
มีครับกำลัง
กำลังปลุกปั้นอยู่
ปลูกปั้นอยู่มี
อืม
ตอนนี้ใช้ลูกเหล่าคนตอนเนี้ย ครับ
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกเหล่าที่นำออกไปชน ไปสร้างสีสันให้สนาม
ครับ
ออกไปโชว์สายพันธุ์เราแหละ
ใช่ครับตอนเนี้ย
อ่า ครับ ก็หลายๆ หลายๆคนก็น่าจะพอทราบเป็นสังเขปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวให้บางฝากซุ้มหน่อย
ครับ
ฝากหน่อยครับบาง
ฝากติดตามฝากเข้ากลุ่มไลน์พวกเราถ้า
อยากรู้ครับ
อยากรู้ข่าวสารเข้ากลุ่มไลน์ได้
อ่าอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับกับฮีโร่พล่าซ่าก็เดี๋ยว
กับ ครับผม
เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า ไอ ดี ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านใดอยากอยากเข้ามาพูดคุย หรืออยาก
ใจใจผมที่แรกคือจะเลี้ยงชนอย่างเดียวมันไม่ได้พัฒนามาเพื่อขายแต่ว่าความคิดมันมันเปลี่ยนแปลงตอนเนี้ยคือว่าผมจะทำมาแบ่ง
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อ่าทำมาแบ่ง
รากหญ้า
อ๋อทำมาแบ่งชาวรักญาติด้วย
แล้วผมถ้าผมจะขายผมก็จะขายของจริง
อ่าเพราะว่าเราได้มาก็ได้จากคนจริงของจริง
ครับ ครับ
เราก็เลยอยากจะแบ่ง
แบ่งปัน
อ่าแต่เป็นเป็นเป็นของจริงด้วย
ในราคาที่จับต้องได้
ครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่
ของแท้แน่นอน
ผมเล่นยังไงก็ขายอย่างนั้นเลย
อ่าไม่ไม่ต้องไปไปไม่ต้องไปกลัวเก๊ไม่ต้องไปกลัวอะไรกันเลย
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามกับซุ้มฮีโร่พล่าซ่าด้วย ซึ่งอ่ามีออก
ครับ
<laughs> มีออกชนแทบจะทุกอาทิตย์
ครับ
บอกเลยครับ มีออกไปสู้แทบแทบจะทุกอาทิตย์เลยก็
ทุกอาทิตย์ครับ มัน
เจอกันในสนาม ก็ทักทายติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้เผื่อท่านใดชอบหรือสนใจ อยากจะนำตัวเมียมาฝากผสม
ครับ
ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ แล้วก็โทรมาติดต่อกับปังได้เลยครับผม
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนครับอ้อแต่ที่พลาดไม่ได้เลย ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราครับ Thunderway วันนี้มีมามอบให้บางเลยชุดใหญ่เลยครับผม
ครับ ผมครับ
ก็ อี พี หน้าเราจะไปเจอกันที่ไหน ต้องตามไปดูครับ ส่วน อี พี นี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ทันเดอะเวโปรตีน โปรตีนเพื่อไก่ชน